เสียงไก่ขันแว่วดังจากท้ายหมู่บ้าน แสงอรุณสีทองทาบทับท้องนา และหลังคาบ้านไม้เก่าๆ ที่ตั้งอยู่กลางลานดิน หน้าบ้านมีหญิงสาวร่างเล็ก ผิวคล้ำแดด นั่งตำข้าวอย่างขยันขันแข็ง เธอคือแม่บุญศรี หญิงผู้เป็นเมียหลวงของขุนพล เธอทำงานตั้งแต่เช้ามืด ทั้งตักน้ำ หุงข้าว เลี้ยงลูก และดูแลบ้านช่อง ในขณะที่ขุนพล ผู้เป็นสามีของเธอ ยังคงนอนหลับอุตุอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ภายในเรือน แม่บุญศรีเหลือบมองสามีด้วยความเหนื่อยล้า พี่ขุน ตื่นเถอะ จะสายแล้ว ข้าหุงข้าวเสร็จแล้วนะ เสียงเรียกอ่อนโยนดังขึ้น แต่ขุนพลกลับขยับตัวเพียงเล็กน้อย ก่อนจะพลิกกายหนี เออเออ เดี๋ยวข้าตื่นเอง เขาพูดเสียงอู้อี้ พร้อมดึงผ้าห่มคลุมโปงต่อ แม่บุญศรีถอนหายใจ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สามีของเธออิดออด ไม่ยอมลุกขึ้นมาทำงาน ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ขุนพลกลายเป็นคนขี้เกียจ เอาแต่เที่ยวกลางคืน แต่ก่อนขุนพลเป็นชายขยันขันแข็ง ช่วยเธอทำนาและดูแลครอบครัว แต่พักหลังๆมานี้ เขาเริ่มออกจากบ้านทุกค่ำคืน กลับมาอีกทีก็คือรุ่งเช้า พร้อมกลิ่นเหล้าคละคลุ้ง บางคืนเสื้อผ้ายับยุยี่ และมีรอยเล็บของหญิงอื่น แม่บุญศรีรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น เธอพยายามทำใจให้เย็น พี่ขุน ไปที่ใดมาหรือ ข้าเห็นพี่กลับดึกทุกคืน ขุนพลปลายตาใส่เมียหลวงก่อนจะยักไหล่ ธุระของข้า เอ็งไม่ต้องมายุ่ง แต่พี่ ข้าเป็นเมียพี่ ข้าเป็นห่วง คำพูดของแม่บุญศรีเต็มไปด้วยความหวังดี แต่ขุนพลกลับรู้สึกรำคาญ เขาใช้ชีวิตสนุกสุดเหวี่ยงนอกบ้าน และไม่ต้องการให้ใครมาวุ่นวาย ข้าไปเที่ยวบ้านเพื่อน แค่นี้ต้องซักไซ้เป็นแม่ข้าหรือไง แม่บุญศรีเม้มริมฝีปากแน่น เธอรู้ดีว่าไม่ใช่แค่เพียงเที่ยวบ้านเพื่อน แต่เขาไปหาผู้หญิงอื่น ชาวบ้านเริ่มซุบซิบนินทา เสียงกระซิบดังไปทั่วตลาด เห็นหรือไม่ขุนพลน่ะ ไปติดสาวในหมู่บ้านข้างๆ นางชื่อดาวเรือง สวยใช่เล่น ใช่ใช่ข้าเห็นเมื่อคืน นั่งแนบชิดกันเชียว แม่บุญศรีได้ยินทุกคำพูด แต่เธอเลือกที่จะนิ่ง และยังเชื่อว่าขุนพลจะกลับตัว คืนนั้นเธอตัดสินใจแอบตามสามีออกไป เมื่อเห็นว่าเขาเดินไปหมู่บ้านข้างๆ ใจเธอก็สั่นรัว และแล้วเธอก็ได้เห็นความจริง ขุนพลนั่งอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่งภายใต้แสงจันทร์ หญิงคนนั้นคือดาวเรือง หญิงสาวหน้าตางดงาม ดวงตากลมโตแฝงแววเจ้าเล่ห์ มือบางวางลงบนต้นแขนของขุนพลอย่างออดอ้อน เสียงหัวเราะหวานหยดของเธอทำให้แม่บุญศรีรู้สึกเจ็บจี๊ด เธอจ้องมองภาพตรงหน้าด้วยความปวดร้าว ในขณะที่ขุนพลกระซิบถ้อยคำรักกับหญิงอื่น ดาวเรือง เจ้านี่ช่างงามเสียจริง ดวงตาเจ้าเหมือนดวงดาว ข้าหลงเสียจนโงหัวไม่ขึ้น เสียงของขุนพลอ่อนโยน ไม่เหมือนเวลาที่พูดกับเธอที่บ้าน แม่บุญศรีต้องกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมาในยามนี้ จริงหรือเจ้าคะพี่ขุน ข้ากลัวว่าหากข้ารักกับพี่มากไป วันหนึ่งพี่จะทิ้งข้า เหมือนที่เขาลือกันว่าเมียหลวงของพี่ยังอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า นางหรือ ช่างมันเถอะ ข้าไม่รักมันมานานแล้ว นางก็เป็นแค่เมียที่แม่ข้าหามาให้ ข้าไม่เคยเลือกเอง คำพูดของขุนพล แทงใจแม่บุญศรี เธออยากจะก้าวออกไปเผชิญหน้ากับเขา แต่ขากลับหนักร้าวราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เช้าวันรุ่งขึ้น ขุนพลกลับมาบ้านในสภาพมึนเมา เสื้อผ้ายับยุยี่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แม่บุญศรีรออยู่ที่หน้าบ้าน นางไม่พูดอะไรจนกระทั่งเขาก้าวเข้ามาใกล้ พี่ขุน น้ำเสียงเธอสั่นเครือ พี่ไปอยู่ที่บ้านดาวเรืองมาใช่ไหม ขุนพลชะงักเล็กน้อย ก่อนจะเบนสายตาไปทางอื่น ข้าจะไปที่ไหนก็เรื่องของข้า เอ็งไม่มีสิทธิ์มายุ่ง แต่พี่เป็นสามีข้า ก็ใช่ แต่ข้าก็เป็นบุรุษ มีสิทธิ์มีหลายเมียได้ แม่บุญศรีเม้มปากแน่น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว พี่ลืมแล้วหรือว่าตอนแต่งงาน เราสาบานต่อหน้าศาล ว่าเราจะรักกัน ซื่อสัตย์ต่อกัน ขุนพลหัวเราะเยาะ คำสาบานมันกินไม่ได้ ข้าจะรักใครก็เรื่องของข้า แม่บุญศรีตัวสั่น เธออยากจะร้องไห้ออกมาดังๆ แต่ต้องกลั้นเอาไว้ แล้วเงินที่ข้าหามาเลี้ยงครอบครัวเล่า ข้าทำงานหนักเพื่อให้พี่กับลูกได้อยู่อย่างสบาย พี่เอาเงินข้าไปใช้ฟุ่มเฟือยหมดแล้วหรือ ขุนพลนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะเบือนหน้าหนี ข้าใช้ไปกับเรื่องจำเป็น แม่บุญศรีรู้ดีว่าเรื่องจำเป็นที่ว่าคืออะไร เธอไม่พูดต่อ ได้แค่กัดฟันแน่น ใจของเธอเริ่มเจ็บปวดมากขึ้นทุกที วันต่อมา ดาวเรืองปรากฏตัวที่ตลาด ขณะที่แม่บุญศรีกำลังขายข้าวสารเพื่อหาเงินมาซื้อของเข้าบ้าน อ้าว พี่บุญศรี เสียงของดาวเรืองหวานหยดย้อย แต่เต็มไปด้วยแววเยาะเย้ย พี่มาขายข้าวสารหรือจ๊ะ แม่บุญศรีมองนางโดยไม่ตอบ ดาวเรืองยิ้มมุมปากก่อนที่จะพูดว่า ข้ากำลังจะไปซื้อเครื่องประดับใหม่ พี่ขุนเขาให้เงินข้ามาเมื่อวาน พี่จะไปด้วยกันไหมล่ะ หัวใจของแม่บุญศรีกระตุกวูบ เธอพยายามข่มอารมณ์ไว้ ข้าขายของเสร็จแล้วจะกลับบ้าน เจ้าไม่ต้องห่วง ดาวเรืองหัวเราะเบาๆ ข้าว่าพี่น่าจะห่วงตัวเองมากกว่า พี่ขุนดูไม่รักพี่เหมือนเมื่อก่อนเลยนะ ค่ำคืนนั้น แม่บุญศรีนั่งเฝ้ารอขุนพลกลับบ้าน แต่เขาก็ไม่กลับมาเช่นเคย แสงตะเกียงในเรือนค่อยๆริบหรี่ลงตามกาลเวลา ลูกน้อยของเธอนอนหลับสนิท แต่ใจของเธอยังคงร้อนรน ขุนพล พี่ยังเห็นข้าเป็นเมียอยู่หรือไม่ เธอพึมพำกับตัวเอง น้ำตาหยดร่วงลงบนฝ่ามือ นับตั้งแต่แต่งงานมา นี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกแทนที่ รุ่งเช้า ขุนพลกลับมาถึงบ้านในสภาพอิดโรย แต่แทนที่แม่บุญศรีจะเข้าไปต่อว่าเหมือนทุกครั้ง เธอกลับเพียงแค่ยื่นขันน้ำให้ นี่พี่ขุน ล้างหน้าล้างตาเสียก่อน ขุนพลรับขันน้ำมาอย่างงงๆ แม่บุญศรีไม่ได้โวยวาย ไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้ตัดพ้อเหมือนที่เคยเป็น มันทำให้เขารู้สึกแปลกใจ เอ็งไม่ถามข้าว่าข้าไปไหนมาแล้วหรือ หากข้าถามแล้วพี่จะตอบความจริงไหม ขุนพลชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะแค่นหัวเราะ ข้าอยากไปที่ไหนมันก็เรื่องของข้า เอ็งไม่มีสิทธิ์มาจับผิด แม่บุญศรียิ้มบางๆ แต่ในใจนั้นเจ็บปวดเหลือเกิน พี่ขุน ข้ามีเรื่องจะคุยกับพี่ ว่ามาสิ เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆ หากพี่อยากอยู่กับนาง ข้าจะไม่ขวาง ข้าจะเป็นฝ่ายไปเอง ขุนพลเบิกตากว้าง เอ็งว่าอะไรนะ ข้าจะไปจากชีวิตพี่เอง พี่ขุนไม่ต้องลำบากผลักไสข้า เอ็งพูดบ้าอะไร ข้าจะให้เอ็งไปได้อย่างไร แม่บุญศรีหัวเราะเยาะตัวเอง แล้วพี่อยากให้ข้าอยู่ไปเพื่ออะไร แต่พี่ไม่เคยเห็นข้า ไม่เคยเห็นความเหนื่อยยากของข้า ข้าเป็นเพียงขอนไม้เก่าผุพังที่พี่โยนทิ้งไปแล้ว ข้าไม่ได้พูดแบบนั้น แต่พี่ทำแบบนั้น พี่ขุน แม่บุญศรีสูดลมหายใจเข้า ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด หากพี่ไม่หยุด ข้าจะจากไป และข้าจะไม่กลับมาอีก ขุนพลนิ่งเงียบ เขาไม่เคยเห็นแม่บุญศรีเป็นเช่นนี้มาก่อน ปกตินางจะต้องร้องไห้อ้อนวอน หรือพยายามรั้งเขาไว้ แต่นี่นางกำลังตัดใจจากเขางั้นหรือ ขุนพลรู้สึกถึงบางอย่างที่บีบรัดหัวใจ แต่เขาไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เขารักดาวเรืองไม่ใช่หรือ เขาต้องการอิสระจากแม่บุญศรีไม่ใช่หรือ แล้วทำไมถึงรู้สึกเหมือนจะเสียบางสิ่งที่สำคัญที่สุดไป ข้า ข้าจะคิดดูอีกที คำพูดของเขาทำให้แม่บุญศรีหัวเราะออกมา น้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่ต้องคิดหรอกพี่ขุน ข้าจะรอดูว่าพี่จะเลือกทางไหน หลังจากการพูดคุยวันนั้น ขุนพลเริ่มกลับบ้านบ่อยขึ้น แต่ก็ยังคงไปหาดาวเรืองเป็นครั้งคราว สิ่งที่เปลี่ยนไปคือแม่บุญศรีไม่ได้แสดงท่าทีรอคอยเขาอีกต่อไป วันหนึ่ง ขุนพลกลับมาพร้อมกับกลิ่นเหล้าคลุ้งร่าง เขาเดินโซเซเข้ามาในเรือน แต่กลับพบว่าแม่บุญศรีไม่ได้รอรับอยู่เหมือนเคย บุญศรี เอ็งอยู่ไหน ขุนพลเดินเข้าไปในเรือน พบว่าแม่บุญศรีกำลังนั่งป้อนข้าวลูกอยู่ ใบหน้าของนางนิ่งสงบ ไม่ได้มีความยินดีหรือโกรธเคืองเหมือนเมื่อก่อน เอ็งไม่คิดจะถามข้าบ้างหรือ ว่าวันนี้ข้าไปไหนมา ขุนพลถามอย่างไม่สบอารมณ์ ไม่จำเป็นหรอกพี่ขุน เพราะคำตอบก็เหมือนเดิมทุกครั้ง คำพูดเรียบง่ายของนางทำให้ขุนพลชะงัก เขารู้สึกเหมือนจะเสียบางสิ่งบางอย่างไป แต่ไม่อยากจะทำใจยอมรับมัน เอ็งกำลังดูถูกข้าใช่ไหม แม่บุญศรีเงยหน้าขึ้นสบตาเขา นางไม่ได้แสดงความกลัวอีกต่อไป พี่ต่างหากที่ดูถูกข้ามาตลอด ขุนพลกำหมัดแน่น ก่อนจะปัดถ้วยข้าวในมือของเธอกระเด็นตกผืน อย่ามาทำเป็นสูงส่งไปหน่อยเลย ข้าเป็นผัวเอง ข้าจะทำอะไรก็ได้ แม่บุญศรียังคงนิ่ง ราวกับพายุที่สงบไปแล้ว ใช่ พี่เป็นผัวข้า ข้าจึงอดทนมาตลอด หากพี่ไม่คิดจะรักษาข้าไว้ ข้าก็จะไม่อยู่ให้พี่เหยียบย่ำอีกต่อไป ขุนพลกำลังจะอาละวาดต่อ แต่เสียงร้องไห้ของลูกทำให้เขาต้องหยุด เด็กน้อยตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว แม่บุญศรีรีบเข้าไปกอดลูกเอาไว้ ขุนพลจ้องมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกบางอย่าง ในขณะที่ขุนพลเริ่มหวั่นไหว ดาวเรืองกลับไม่พอใจที่เขาหายหน้าหายตาไปหลายวัน พี่ขุน ทำไมช่วงนี้ไม่มาหาข้าบ้าง หรือว่าเมียหลวงของพี่มาร้องไห้อ้อนวอนอีกแล้วหรือ ขุนพลรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ข้าแค่มีเรื่องต้องคิด เรื่องอะไร หรือพี่ยังรักนางอยู่ ข้าไม่รู้ ขุนพลตอบด้วยความสงสัย ดาวเรืองกำมือแน่น นางรับไม่ได้ นางยอมเป็นเมียน้อย ก็เพื่อจะได้ครอบครองขุนพลทั้งตัว แล้วทำไมเขาถึงยังเลกับผู้หญิงที่หมดความหมายไปแล้ว พี่ต้องเลือก ข้าหรือมัน ขุนพลนิ่งเงียบ ถ้าพี่เลือกมัน ข้าจะไป แต่หากพี่เลือกข้า พี่ต้องตัดขาดจากมันโดยเด็ดขาด ขุนพลรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นจากทุกด้าน เขาไม่สามารถตอบอะไรได้ในตอนนี้ แม่บุญศรีเฝ้ามองการกระทำของขุนพลมาโดยตลอด เธอรู้ดีว่าเขากำลังสับสน แต่สำหรับเธอแล้ว มันสายเกินไปแล้ว คืนนั้น เธอนั่งลงเขียนจดหมายถึงขุนพล พี่ขุน ข้ารอพี่มานาน แต่พี่ไม่เคยกลับมาหาข้าเลย ไม่ใช่เพียงร่างกาย แต่รวมถึงหัวใจด้วย ข้ารักพี่มาโดยตลอด แต่หากพี่ไม่เคยเห็นค่าข้า ข้าก็คงไม่มีเหตุผลจะอยู่ต่อไป ข้าจะไปแล้วนะพี่ขุน ขอให้พี่โชคดีกับชีวิตที่พี่เลือก รุ่งเช้า แม่บุญศรีหายไปจากเรือนจริงๆ ขุนพลสะดุ้งตื่นขึ้นมา พบว่าเรือนของเขาเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงของแม่บุญศรี ไม่มีเสียงหัวเราะของลูก ทุกอย่างดูว่างเปล่า บุญศรี บุญศรี เขาตะโกนเรียก แต่ไม่มีใครตอบรับ ใจของเขาเริ่มเต้นรัว ก้าวเท้าออกไปยังลานบ้าน แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่ง ถูกวางไว้ที่หน้าประตู ข้าจะไปแล้วนะพี่ขุน ขอให้พี่โชคดีกับชีวิตที่พี่เลือก ไม่ ไม่จริง บุญศรี เอ็งจะไปจากข้าไม่ได้ เขาวิ่งไปทั่วหมู่บ้าน ถามชาวบ้านทุกคนว่ามีใครเห็นแม่บุญศรีบ้าง ทุกคนต่างส่ายหน้า พี่ขุน เอ็งเสียเขาไปแล้วล่ะ คำพูดของชายชราผู้หนึ่งทำให้ขุนพลทรุดลงกับพื้น ข้าจะไปแล้ว และข้าจะไม่กลับมาอีก เสียงของแม่บุญศรียังคงก้องอยู่ในหัวของเขา ขุนพลเดินโซเซกลับไปหาดาวเรือง นางนั่งรออยู่ที่เรือนอย่างเบื่อหน่าย แต่เมื่อเห็นสภาพของเขา นางก็ขมวดคิ้ว พี่ขุน เป็นอะไรของพี่ ขุนพลมองเธอ ก่อนจะโถตัวเข้ากอดแน่นราวกับต้องการที่พึ่ง ดาวเรือง นางบุญศรีมันไปแล้ว มันทิ้งข้าไปแล้ว แต่แทนที่ดาวเรืองจะปลอบ นางกลับผลักเขาออกอย่างไม่ใยดี แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้า ดีแล้วไม่ใช่หรือไง พี่อยากเป็นของข้าแค่คนเดียวไม่ใช่หรือ ขุนพลชะงัก ใบหน้าของดาวเรืองที่ครั้งหนึ่ง เขาเคยคิดว่างดงามที่สุด แต่บัดนี้กลับดูเย็นชาและไร้หัวใจ แล้วลูกข้าล่ะ ลูกพี่ก็ลูกมันสิ จะมาพูดถึงมันทำไมตอนนี้ ดาวเรืองแค่นหัวเราะ หรือพี่กำลังเสียใจ พี่กำลังคิดถึงมัน ขุนพลอ้าปากจะตอบ แต่กลับไม่มีคำใดหลุดออกมา เขารู้ว่าความรู้สึกในใจตอนนี้คืออะไร เขาได้ดาวเรืองมาแล้ว แต่ทำไมเหมือนเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป วันเวลาผ่านไป ขุนพลเริ่มดื่มหนักขึ้น งานการไม่ทำ ชาวบ้านเริ่มพูดกันว่าเขากลายเป็นแค่คนขี้เหล้าไร้อนาคต ดาวเรืองเองก็เริ่มรำคาญมากขึ้นทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่ขุน พอได้แล้ว พี่ไม่มีเงินจะเลี้ยงข้าแล้วเนี่ย พี่มันแค่ผู้ชายตกอับ ขุนพลถึงกับตะลึง เอ็งว่าอะไรนะ ข้าหมายความว่าข้าจะไม่ทนอีกต่อไป พี่ไม่มีเงิน ไม่มีอำนาจ ไม่มีอะไรเลย ข้าจะไปหาคนที่ดีกว่านี้ ดาวเรืองพูดจบก็เดินออกจากเรือนไป ทิ้งให้ขุนพลนั่งอยู่เพียงลำพัง เขาสูญเสียทุกอย่างแล้ว เมียหลวงที่เคยอยู่เคียงข้างเขา แม้ในวันที่เขาเลวร้ายที่สุด จากไปโดยไม่มีวันหวนคืน เมียน้อยที่เขาเทิดทูนก็ทอดทิ้งเขาเช่นกัน แล้วตัวเขาเองก็เหลือเพียงแค่เงาของอดีต ขุนพลกลายเป็นชายขี้เมาที่ไม่มีใครสนใจ เขาเดินโซซัสโซเซไปตามหมู่บ้าน หวังว่าจะได้พบกับแม่บุญศรีอีกครั้ง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่านางไปที่ใด คืนหนึ่ง เขานั่งอยู่ที่หน้าบ้านร้างของตัวเอง ทอดสายตามองท้องฟ้าอย่างเลื่อนลอย บุญศรี ข้าคิดถึงเองเหลือเกิน น้ำตาหนึ่งหยดไหลริน เขาไม่เคยร้องไห้มาก่อน แต่ในคืนนี้ หัวใจของเขาแตกสลายโดยสมบูรณ์ บางครั้งคนเราก็ต้องสูญเสียทุกอย่างไปก่อน ถึงจะเข้าใจว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดคืออะไร และเมื่อถึงตอนนั้น มันก็สายเกินไปเสียแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ